ซึ่งท่านก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับถึง ที่มาที่ไปของศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่นที่จะกลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง ผมขอกราบเรียนนะครับว่า โฮเซ่ ซัลกาโด คู่ชิงหรือคู่ตัดเชือกของ ศรีสะเกษนั้น ไม่ใช่เป็นงานง่ายสำหรับศรีสะเกษเลย เพราะว่าโฮเซ่ ซัลกาโดนั้น ล่าสุดนะครับไฟล่าสุดนั้นชกเสมอกับคาร์ลอส คูดาสแชมป์โลกคนปัจจุบัน คนที่เคยปะหมัดกับศรีสะเกษแล้วก็ชนะคะแนนศรีสะเกษแบบรวมแต้มมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโฮเซ่ ซัลกาโดเลยขึ้นมาอยู่อันดับสอง นะครับได้สิทธิ์ที่จะชิง ในการตัดเชือกกับศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่น และผู้ชนะครับ จะได้สิทธิ์ในการชิงไฟบังคับกับ คาร์ลอส คูดาสภายใน เก้าสิบ วัน นะครับสำหรับการเตรียมพร้อมของศรีสะเกษ นครหลวงโปรโมชั่นนั้น ผ่านการฟิตซ้อมอย่างหนักมากที่สุด เหมือนกับการชิงแชมป์โลก คือผ่านการลงนวมมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ยกนะครับ แล้วก็พร้อมแล้วนะครับที่จะขึ้นทำศึกในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ ซึ่ง สุดท้ายนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณครับ ท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่าน ท่านสื่อมวลชน ท่านสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการนี้นะครับ ถ้า ขาดท่านเหล่านี้ ศึกครั้งนี้ก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้